สวัสดีครับ ขอนำท่านผู้ชมเข้าสู่การแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล 2025-2026 นัดที่ 15 ครับ คู่ซูเปอร์บิ๊กแมตช์ระหว่างวูล์ฟแฮมป์ตันเปิดรัง มอลินิวรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ สถิติการพบกันของทั้ง 2 ทีม 4 นัดหลังสุดครับ วูล์ฟแฮมป์ตันเอาชนะแมนยูไป 2 เกม และแพ้ให้กับแมนยู 2 เกมครับผม นัดล่าสุดวูฟบุกมาเอาชนะแมนยูไป 0-1 ครับ คู่นี้แข่งจริงวันที่ 9 ธันวาคมเวลาตี 3 ตามเวลาในประเทศไทยครับ คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงโดยให้ AI แข่งกันเอง ถ้าผิดพลาดประการใดขออภัยแฟนบอลทั้งสองทีมด้วยครับผม มาดูทางด้าน line-up ของวูล์ฟแฮมป์ตันครับ มาในระบบ 4-3-3 ครับผม วันนี้จอห์นสโตนก็รับหน้าที่เข้าเสาแล้วครับ ตอติโกเมสก็สวมปลอกแขนกัปตันทีม มาดูของแมนยูเหมือนกันครับ 3-4-3 นะครับ วันนี้ได้ มาติอุสกุนย่าครับ ลงมาเป็นตัวจริงครับ แล้วก็เซิร์ซี่เป็นหน้าเป้าแล้วครับ กรรมการเป่านกหวีดเริ่มเชียร์ครับวูล์ฟแฮมป์ตันได้เชียร์ก่อนครับใน ชุดสีเหลืองกางเกงสีดำครับ
That was the telling individual.
บุกจากซ้ายมาขวาครับแมนยูในชุดสีแดงกางเกงสีขาวครับ
Truly outstanding midfielders.
บุกจากขวามาซ้ายแล้วครับ
I see as being arguably the best of the crop of the current generation box-to-box playmakers.
มาที่เบลกาดครับตอนนี้
I really like his direct style,
เบลกาดคืน ไปครับที่
both on and off the ball. Yeah, still
มาที่แอเรียสนะครับยิงลูกนี้ก็ติดแล้วครับโอ้โหเกือบไปแมนยูโดนทักทายก่อนครับ
Brilliant stop, tremendous stop there, and I think it's fair to add, he just wasn't expecting it.
เป็นบอลเตะมุมของวูฟแฮมตันครับ เจ้าโกเมสก็มาเตะมุมแล้วครับ เปิดขึ้นมาที่เสาแรกก็ได้แย่งกันมงครับแต่ก็บูโน่ซัดทิ้งออกไปเลยครับ
The referee concurs.
เกิดอะไรขึ้นแล้วครับ เป็นบอลตั้งเตะจากเขตประตูครับ วันนี้ครับเฮเว่นก็ลงมาเป็นตัวจริงแล้วครับ
Casemiro.
แทนแมทไทเดลิกครับ ที่บาดเจ็บครับ
Casemiro.
การจัดตัวในนัดนี้ครับอ้างอิงมาจากนัดที่ 14 ครับของทั้งสองทีมครับถ้าผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยครับ อามัดก็เลี้ยงจี้ขึ้นมาส่งก็ติดครับ มอลเลอร์ วูเฟอร์
Bruno Fernandes.
บูโน่ได้บอลลูกนี้ก็เลี้ยงมาแล้วก็ส่งให้คาเซมิโร่แล้วครับคาเซมิโร่วนก่อนครับคืนมาที่บูโน่ครับ
Casemiro.
บูโน่ได้บอลก็ออกไปที่คาเซมิโร่ครับ คาเซมิโร่ยังเลี้ยงครับดวลกับเบลกาด มาให้อามัดได้แล้วครับ อามัดก็ ออกมาที่บูโน่ครับ ไม่มีช่องเจาะครับมาที่คาเซมิโร่ออกไปที่อามัด คืนไปให้บูโน่
To pick out these.
บูโน่ได้บอลลองยิงไกลดูลูกนี้ก็หลุดกรอบออกขึ้นอัศจรรย์ไปครับโอ้โห แม่
It was achievable, Peter, but
ไม่ได้ ใกล้เคียงเลยครับ
it wasn't the best.
เปิดยาวขึ้นมาครับจอห์นสโตน แย่งโมงกับฮาเว่นครับบอมขึ้นมาเลยครับโอ้โหเอโมโมจับบอลลูกนี้ก็
What they're trying to do
คืนให้อามัดแล้วก็มาที่แฮเว่นแล้วครับ
to wider areas.
แฮเว่นไปที่บูโน่
Very visible, very.
บูโน่เปิดมาก็
Well, that's what the space is, and it's quite simple.
ตอตติ ก็ เบิ้ลขึ้นมาเลยครับ
It's just stretch that defence, isn't it?
อามัดออกบอลให้บูโน่เอโมโมแล้วครับเอโมโมเข้ามาให้เซิร์กซี่แตะพลิกลูกนี้ก็ติดครับ โมเลอร์วูฟเฟอร์ครับได้บอลล่าขึ้นไปก่อนแล้วครับ ส่งคืนตอติโกเมสครับ
Enjoying the lion's share of possession.
บอมยาวขึ้นมาลูกนี้ก็หม่งได้แล้วครับให้เบลกาดลูกนี้ก็แหลงไปครับออก
Something you don't see every day.
เป็นบอลทุ่มของแมนยูแล้วครับ
Mbeumo.
ทุ่มมาลูกนี้ก็ คืนไปที่มัดละอุยครับ ออกมาที่
Hoisted forward.
เอมูโมไปที่อามัดแล้วครับ อามัดได้บอลก็มาที่เอมูโมเข้ากลางมา
Casemiro.
บอลมาอยู่ที่คาเซมิโร่ครับ ให้อามัดออกขวาไปเลยครับให้เอมูโมลูกนี้ดวลกับโกเมสเปิดมาได้ที่เสาแรกมงลูกนี้ก็โอ้โหไม่เป็นประตูครับเซิร์ซี่ โอ้โหบอมยาวขึ้นมาเลยครับเฮเว่นมงได้ครับไปที่คาเซมิโร่ครับจะเอาอีกชุดหนึ่งครับ ออกไปกุนย่าไปที่เอมูโมครับจับบอลลั่นแต่ก็ส่งก็ติดแล้วครับ เบลกาดคืนไปที่ตอติโกเมสบอมยาวขึ้นมาทันทีเลยครับมงคืนไปครับออกขวาไปเลยครับให้มอลเลอร์วูฟ เฟอร์ครับ วูฟเฟอร์ได้บอลทะลุช่องไปเจ้าโกเมสแล้วครับโกเมสแตะบอลก็โดนอามัด
Stuff to do.
เข้ามาตัดบอลไปได้ครับออกบอลเร็วเลยครับให้เอบูโม
Piece of defending.
คืนไปที่อามัด
Says
ออกบอลมาให้บูโน่ คืนหลังไปก่อนแล้วครับ แฮเวนส่งให้เซิร์กซี่ไปที่กุนย่าครับ โอ้โหกุนย่าออกบอลช่องนี้มาก็จะให้เอ็มโมครับแต่ก็ติดครับ
Forward it goes.
บอมยาวขึ้นมาลูกนี้ก็แฮเวนกับมงคืนลูกชอได้ครับ
Bruno Fernandes.
ออกบอลมาที่ กุนย่าแล้วครับ ไปที่ดาโลครับ ดาโลจับบอลลั่นครับ วนกลับมาให้บูโน่ คืนไปที่ คาเซมิโร่แล้วครับ ได้บอลลูกนี้ก็ดวลกับ โกเมสก็เอาบอลไปได้ที่เซิร์กซี่ครับพลิกลูกนี้ยิงดูก็หลุดกรอบออกไปแล้วครับโอ้โห เซิร์กซี่ความพยายามสุดยอดแล้วครับ เกือบเป็นประตูของเขาเลยครับ เซิร์กซี่ ก็ยิงลูกมหัศจรรย์ไปครับที่เจอกับ คริสตัลพาเลซครับยิงมุมแคบก็เป็นประตูครับบอมยาวขึ้นมาเลยตอติ ลูกนี้แย่งกันมงครับอามาดมงคืนให้มาสลาอุยครับ ออกมาที่ลูกชอ มาที่ดาโลครับคืนไปที่เฮเว่น มาที่ลูกชอ บูโน่ไปที่อามัดแล้วครับเอ้ยไม่ใช่ดาโลครับ ลูกชอเปิดยาวลูกนี้มามอสกิล่าเอาบอลลงครับ เปิดขึ้นไปอีกทีนึงครับ ลาเส้นมงเช็ดได้แต่ก็ไม่มีเพื่อนแล้วครับ มัสลาอุยออกบอลให้คาซิมิโร่คืนครับ มัสลาอุย ไปที่ลูกชอ ลูกชอออกขวามาที่อามัดนะครับ เอาบอลลงลูกนี้ก็มีช่องครับส่งให้เอมูโมลากจี้เข้าไปแล้วก็โดนหลุมสองแล้วครับ โอ้โหโดนตัดเลยครับแม่เบลกาดตัดลูกนี้เอมูโมล้มตึงเลยครับ นี่ครับแม่เบลกาด
Yes, ticking off and needs to be very
บูโน่จะเตะฟรีคิกขึ้นมาแล้วครับ
find the control button on his aggression.
ขึ้นมาที่เสาสองเซิร์กซี่ได้ขึ้นครับแต่หม่งไม่เต็มหัวแล้วครับบอลกระดอนออกมาที่เอมูโม เปิดขึ้นไปอีกทีนึงก็มงตัดลงมาได้ครับชูชูอาก็เอาบอลออกมาให้ลาเซนแล้วครับ ลาเซนได้บอลก็ดวลกับคาเซมิโร่ส่งคืนให้เจ้าโกเมส ออกบอลมาที่แอริสเลยครับ แอริสออกขวามาให้ชูชูอา ชูชูอาเปิดขึ้นหน้ามาก็มงตัดมาได้ครับแมนยู บอลมาอยู่ที่กุนย่า กุนย่าคืนไปที่ลูกชอแล้วครับ มาตั้งเกมกันใหม่ครับ กรรมการเป่านกหวีดหมดเวลาครึ่งแรกตรงนี้เลยครับผลปรากฏว่าวูล์ฟแฮมป์ตันกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเสมอกันไป0-0นะครับ เดี๋ยวมาชมครึ่งหลังครับว่าจะเป็นยังไงล่ะครับ กรรมการเป่านกหวีดเริ่มเคลียร์ครับแมนยูได้เคลียร์ครับครึ่งหลัง บุกจากซ้ายไปขวาแล้วครับแมนยูก็อยู่อันดับที่ 8 ของตารางแล้วครับมี 22 แต้มส่วนวูล์ฟแฮมป์ตันอยู่อันดับที่ 20 แล้วครับ มีอยู่ 2 แต้ม ยังไม่ชนะใครในพรีเมียร์ลีกเลยครับวูล์ฟแฮมป์ตัน
The same
กุนยาเลี้ยงตัดเข้ามาครับให้บูโน่ กลับมาที่คาเซมิโร่ ออกไปที่กุนย่าครับออกมาที่ดาโลครับซ้ายสุดเข้ามาบูโน่ไปที่กุนย่าครับ กุนย่ามองดูเพื่อนครับเลี้ยงมาก็ติดแล้วครับ คือหลังไปเลยครับจอห์นสโตนบอมขึ้นมาครับ แย่งกันมงกับลาเส้นครับบอลมาเข้าทางอามัดไปที่เอมบูโมแล้วครับเอมบูโมบังบอลไว้ลูกนี้ก็ไปต่อได้ครับโดนลุม2ก็เสียบอลไปนะครับ
Crowd clearly
เล่นเร็วมาเลยครับบูฟ
saw some real no-nonsense defending.
เจ้าโกเมสก็ คืนหลังให้ตอติโกเมสแล้วครับ
Well, you know what happened. They wanted a shot and it didn't arrive.
บอมยาวขึ้นมา แฮเวนมงตัดมาคาเซมิโร่มงเสย มาถึงเอโมโมแล้วครับบอล เอโมเอาบอลให้เซิร์กซี่คืนไปที่เอโมโมเลี้ยงเข้ามาก็ให้เซิร์กซี่ครับเกี่ยวบอลลูกนี้ก็ตักไปให้บูโน่ลูกนี้ตะบันเป็นประตูเลยครับโอ้โห
What the time for the fans.
บูโน่เฟอร์นันเดสครับซัดลูกแรกให้แมนยูขึ้นนำเลยครับ
This team doesn't necessarily guarantee a win here. It's a wonderful early boost in this second half.
ลาเมนก็ปรบมือให้เลยแล้วครับลูกนี้ต่อบอลกันงดงามเลยครับ
I think they've perfected that in the training because it took them seconds to get the ball from back to front. Really coming forward.
ดูภาพช้าครับเอมโมโมออกบอลให้เซิร์กซี่คือที่เอมโมโมแล้วครับ ไปที่เซิร์กซี่อีกทีหนึ่งเกี่ยวบอลลูกนี้มาก็แตะให้บูโน่ตะบันไม่จับเลยครับเป็นประตูแล้วครับ มาดูอีกมุมหนึ่งครับ เกี่ยวบอลแล้วก็ แตะบอลเข้ามาครับบูโน่ก็ ขวาที่เสาสองแล้วครับเป็นประตู วูล์ฟแฮมป์ตันจะเริ่มเคลียร์ใหม่แล้วครับ
Established. Well, half time has been a blessing for this team. You know, what a great start to the second half.
บอมยาวขึ้นมา มงเช็ดไว้ได้ครับแฮเวนโอ้โหวันนี้เล่นดีครับแฮเวน ลูกชอออกบอลไว้ที่ดาโลคืนมาที่ลูกชอครับ ลูกชอมองดูเพื่อนครับยังไม่ส่งครับ เปิดยาวออกขวามา ไม่ถึงแล้วครับอามัด เป็นบอลออกครับ วูฟจะได้ทุ่มครับ โรดิโกโกเมสทุ่มมาเบลกาดให้ไปที่โกเมสครับ เอาแต่ก็มาติดบูโน่ครับเซิร์กซี่ออกบอลมาให้เอมมูโมลูกนี้จับบอลก็เข้าทางครับ บอลยาวขึ้นมาโอ้โหเฮเว่นครับมงตัดมาได้อีกแล้วครับ ออกบอลมาที่ลูกชอ มาที่บูโน่แล้วครับ ได้บอลก็เลี้ยงขึ้นไปก่อนครับ ให้คาซิมิโร่
It's a
ออกซ้ายมาให้ดาโล
it's too early.
เปลี่ยนแกนมาเลยครับที่อามัด เอาบอลลงได้ก็คาซิมิโร่ ช่องนี้มาที่อามัดสวยครับลูกนี้อามัดควบมา เปิดขึ้นไปเสาแรกชั้นสี่โอ้โหวอลเล่ลูกนี้ก็หลุดกรอบออกไปแล้วครับโอ้ เกือบเป็นประตู ที่2แล้วครับ
Into the box
ช่องนี้มาสวยครับอามัดเอาบอลมาแล้วก็เปิดมาที่เสาแรก วอลเล่ลูกนี้ก็หลุดกรอบออกไป
To make their substitution.
จอห์นสโตนจะได้เตะขึ้นมาครับ
Looking for the chair.
หวังฮีชานครับ ลงมาแทนน่าจะเป็นลาเส้นแล้วครับ ของวูฟแฮมตันครับมาที่กุนย่าแล้วครับลูกนี้ กุนย่ายังไม่ส่งครับ เลี้ยงไปบังบอลไว้ลูกนี้ก็กลับหลังให้บูโน่ครับ บูโน่พลิกมาให้ดาโล ดาโลไปที่กุนย่าครับจับบอลลั่นลูกนี้ก็โดนแอริสแย่งไปครับ มาที่ชชูอาแจ็คสันชชูอาครับออกบอลมาที่หวังฮีชาน ได้บอลก็ทะลุช่องนี้มาที่เบลกาแล้วได้บอลลูกนี้ก็ตะบันติดเฮเว่นแล้วครับโอ้โห พลาดโอกาสไปครับ เอากรรมการวิ่งมาตรงนี้ครับ จังหวะไหนครับ จังหวะที่ง้างครับโอ้โหไปเข้าขาของเฮเว่นแล้วครับ เบลกาด เป็นลูกเตะฟาวขึ้นมาแล้วครับ เซเนอร์ราเมนยังไม่ได้ออกแรงครับนัดนี้ ลูกชอ มาที่บูโน่ครับบูโน่เลี้ยงยาวไปครับอันเดเอาบอลไปได้ทะลุช่องนี้ไปหวังอีชานเอาบอลมาครับเลี้ยงเข้ามาแล้วก็ตะบันลูกนี้ก็ชนเสาแล้วครับโอ้โหเกือบเป็นประตูครับแม่ โอ้แมนยูครับพลาดทีเดียว จากบูโน่ก็มาถึงหน้าประตูแล้วครับ เอบูโมออกซ้ายมาให้กุญญาเอาบอลลงลูกนี้ก็เลี้ยงเข้ามาครับดวลกับมอสเกล่าล็อกโยนมาลูกนี้ก็ไม่มีอะไรเลยครับโอ้โห เลยมาออกไปเลยแล้วครับ แมนยูเกือบโดนตีเสมอแล้วครับ จอห์นสโตนก็บอลออกมาให้ตอตตีครับ ตอตตีเปิดยาวขึ้นไปเลย
Forward.
เฮเว่นมงตัดไปได้
Has been
เซิร์กซี่ครับ งัดขึ้นมาก็ แย่งกันมงครับแล้วก็เบาบอลไม่ได้ครับแมนยู ดาโลวนแล้วครับแล้วก็ส่งมาให้คาซิมิโร่เข้ากลางมาที่เซิร์กซี่เล่นกับบูโน่แล้วครับบูโน่หยอดลูกนี้มาที่เซิร์กซี่บอลลงลูกนี้ตะบันเป็นประตูแล้วครับโอ้โห ลูกที่2ของแมนยูจากเซิร์กซี่แล้วครับโอ้ลูกนี้
They are cruising.
โอ้โหท่าประจำแล้วครับของเขา โจชัวเซิร์กซี่ครับ
Fever and only one win.
แมนยูขึ้น นำวูล์ฟแฮมป์ตันไปแล้ว0-2ครับผม
He knew all along It's a really
จากโจชัวเซิร์กซี่ มาดูจังหวะนี้ครับ คาซิมิโร่ให้เซิร์กซี่เซิร์กซี่เล่นกับบูโน่ หยอดออกมาลูกนี้ก็จับบอลลงดีครับแล้วก็พร้อมยิงครับ บูโน่ครับดีดลูกนี้ขึ้นไปครับใส่ก้อยมาที่เซิร์กซี่พอดีเอาบอลลงแล้วก็ ตะบันด้วยขวาแล้วครับเสียบเสาเลยครับลูกนี้ หมดสิทธิ์เลยครับจอห์นสโตน วิ่งออกมาบังก็ ทำอะไรไม่ได้แล้วครับ
Manchester United got themselves a two-goal cushion.
เปิดยาวลูกนี้มาก็ติดฮาเว่นแล้วครับแต่เข้าทางของวูฟแล้วครับ เอาจับบอลยาวไปครับเบลกาดโดนคาเซมิโร่เอาบอลไปได้แต่ก็มาเข้าทางวูฟเหมือนเดิมนะครับ อันเดมาช่องนี้ให้ฮิชัน แอริสตะบันลูกนี้ก็ เข้าซองแล้วครับ ลาเมนส์ ออกมาที่อามัดคืนไปที่มัสลาอุย เข้ากลางมาให้คาเซมิโร่เลยครับคืนไปก่อนครับ
That defensive line and how
บูโน่ก็คืนให้ลูกชอ
Why do you think that would be?
เปิดซ้ายมาชูชูอาก็มงมาที่แอริสครับ
Position
แต่ก็ส่งพลาดมาให้คาเซมิโร่ไปที่บูโน่ครับคืนเลยครับลูกชอ ออกมาที่
Someone
ดาโลล็อกไปล็อกมาลูกนี้ก็ติดชูชูอาครับ
react.
ได้บอลก็ลากจี้ขึ้นมาเลยครับชูชูอา เข้ากลางมาให้แอริสครับติดนิดนึงแต่ก็เอาบอลส่งให้เพื่อนได้เลยตัดไปได้ครับเฮเว่น หมาที่กุนย่านะครับกุนย่าดวลกับมอสกิล่าครับ คืนไปดาโลมาที่เอมบูโมนะครับเข้ากลางไปเซิร์กซี่เล่นกับบูโน่โอ้โหออก ซ้ายมาครับ ดาโลห่วงบอลไม่ส่งเพื่อนครับเลี้ยงไปก็ติดครับ ออกบอลมาลูกนี้ก็ติดเหมือนกันครับวูฟ กุนย่าเข้ากลางไปเซิร์กซี่พลิกลูกนี้ให้อามัดครับช่องนี้มาครับ โอ้โหไม่มีอะไรนะครับตัดบอลออกไปได้ครับวูฟ จะเป็นบอลเตะมุมของแมนยูแล้วครับ บูโน่จะเตะด้วยครับลูกนี้ มองเพื่อนแล้วก็ปั่นมาที่เสาแรกเซิร์กซี่ได้ขึ้นครับแต่ก็ ไม่มีอะไรครับมงออกมานะครับวูฟแต่ก็มาติดอามัดอามัดก็เสียบอลให้แอริสไปโอ้โหโยนจะให้เพื่อนครับติดกันเองแล้วครับ มาสลุยออกไปให้อามัดเลยครับอามัดดวลกับแอริสลูกนี้ โยกเข้าซ้ายมาแล้วก็หวังฮีชานก็เข้ามาซ้อนแล้วครับ กรรมการเป่านกหวีดหมดเวลาตรงนี้เลยครับผลปรากฏว่าในการจำลองการแข่งขันครั้งนี้นะครับ วูล์ฟแฮมป์ตันก็แพ้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไป0-2นะครับ เดี๋ยวไปชมวันจริงครับว่าจะเป็นยังไง สำหรับวันนี้ครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ